สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับฟุนกามิ ยูยะ และก็ไฮเวย์ สตาร์จากโจโจ้ภาค4ครับเพชรแท้ไม่มีวันสลาย ฉากระหว่างการไล่ล่าของโจสุเกะและก็ไฮเวย์ สตาร์เนี่ยถือว่าเป็นฉากที่ลุ้นระทึก และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นแฟนคนหนึ่งของโจโจ้เลยทีเดียว จริงอยู่ว่าครั้งแรกที่ผมได้อ่านโจโจ้เนี่ยจะเป็นตอนโรฮังครับ ดวลเต๋ากับโจสุเกะแต่ตอนนั้นก็ยังงงๆนะ ว่าโจโจ้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับอะไรแต่พอมาถึงฉากไฮเวย์ สตาร์ครับก็ต้องบอกว่า นี่เป็นฉากที่สนุกตื่นเต้นลุ้นระทึก และใช้ไหวพริบเอาตัวรอดได้ดีมากฉากหนึ่งของโจโจ้เลยทีเดียวครับแถมความสามารถของไฮเวย์ สตาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะเพียงแค่เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าหากว่าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีของไฮเวย์ สตาร์ได้เนี่ย ก็ต้องเร็วกว่าเท่านั้นเองแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูกันครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วความสามารถของไฮเวย์ สตาร์เนี่ยมีอะไรบ้าง ไฮเวย์ สตาร์เป็น stand ที่มีที่มาจากชื่อเพลง Highway Star ของวง Deep Purple เป็นเพลงในยุค 70 ครับที่สมัยก่อนเนี่ยนิยมเอามาร้องกันมากเลยแม้แต่ตลกเนี่ยก็ชอบเอามาร้องกันครับเท่าที่หาเจอเนี่ยก็จะมีของนักคอมครับที่ร้องเอาไว้
เราจะพาท่านขึ้นสู่ดวงดาว Highway Star 1 2 3 4 โลมาวิชิมาชาวโจชีแล้ว มาแล้ววิชิมาชาววิชิมี แล้ว กาโลกุชี ดูอาราเลริ กุซีซากิดิซาเล
แกก็ดำน้ำไปเรื่อยนะนักคอมเนี่ย ส่วนร่างต้นก็คือฟุนกามิ ยูยะครับ เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ดันไปโดนคิระโยชิฮิโร่ ยิงธนูเสียบขณะขับรถ จนยูยะเนี่ยต้องประสบอุบัติเหตุปางตายครับ แม้ว่าแผลของธนูเนี่ยมันจะหายไปได้ครับหลังจากที่ได้รับความสามารถสแตน แต่ว่าแผลของอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้หายไปด้วย มันก็เลยทำให้ยูยะเนี่ยต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลคอยสร้างกับดักแล้วก็รอเหยื่อมาตะครุบกับดักที่เขาวางไว้จากนั้นก็จะทำการไล่ล่าด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งไอคอนเซปต์ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะมีอารมณ์คล้ายๆเรื่องสปีดครับ ในปี 1994 ของจอห์นวิกเฮ้ยของคีนูรีฟที่ต้องขับรถให้ความเร็วไม่ต่ำกว่า 50 ไมล์หรือว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยระเบิดจะทำงานอันนี้ผมอาจจะไม่ยืนยันนะครับว่าอาจารย์อารากิเนี่ยแกได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องสปีดไหมแต่ว่าสปีดเนี่ยฉายเดือน 6 ในปี 1994 ครับแต่ว่า Highway Star เนี่ยออกมาเดือน 11 ในปีเดียวกันแต่พล็อตเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเพราะว่าโจโจ้เนี่ย มีผู้ไล่ล่าครับแต่ว่าสปีดเนี่ยแข่งกับตัวเองแต่มันก็มีอุปสรรคระหว่างทางเหมือนกันน่ะเหตุการณ์ในตอนนี้ครับเริ่มขึ้นหลังจากที่โจสุเกะเนี่ยพามิกิตากะ ไปหลอกเล่นเต๋ากินเงินโรฮังแล้วบ้านโรฮังเนี่ยไฟไหม้ก็เลยทำให้โรฮังเนี่ยเกลียดขี้หน้าโจสเกะพอสมควรครับแต่ว่าในตอนที่โจสเกะเลิกเรียนครับก็ขึ้นรถบัสที่ผ่านหน้าโรงเรียนแล้วดันไปเจอโรฮังบนรถ โจสเกะก็พยายามหลบหน้าหลบตาครับแต่ว่าโรฮังเนี่ยก็ทักแล้วก็บอกว่า ให้มานั่งตรงหน้าเขาเพราะว่ามันว่างอยู่ มันก็เลยทำให้โจสเกะเนี่ยระแวงพอสมควรว่า จะเจอแก้แค้นอะไร เพราะว่าโรฮังก็เอาแต่เงียบตลอดทางครับมันก็เลยเดาใจกันไม่ถูก จนกระทั่งรถบัสเนี่ยวิ่งผ่านอุโมงค์โรฮังก็เห็นห้องปริศนาที่อยู่ในอุโมงค์ครับ ก็เลยพยายามเรียกโจสเกะมาดูแต่ว่าโจสเกะก็อยู่ในภาวะหวาดระแวงว่าโรฮังเนี่ยจะมาแกล้งอะไรเขาอีก เพราะว่ามันจะมีห้องอยู่ในอุโมงค์ได้ยังไง เมื่อรถบัสค่อยๆแล่นผ่านไปครับ ก็ได้เห็นหน้าต่าง จนโรฮังเนี่ยพบกับชายปริศนาที่กำลังตัดมือหญิงสาวออก และเลือดเนี่ยก็พุ่งมาโดนกระจกรถ โรฮังก็พยายามเรียกโจสเกะให้มาดูครับแต่โจสเกะเนี่ยคิดว่า โรฮังเนี่ยมาหาเรื่องมาอำเขาอีกแล้ว และในรถนี้ครับก็ไม่มีใครมองเห็นห้องปริศนานี้เลยสักคน แต่ว่าชายในห้องเนี่ยอาจจะเป็นคีระฆาตกรที่ไล่ฆ่าคนในเมืองนี้ก็ได้ ทำให้โรฮังตัดสินใจครับลงจากรถบัส โรฮังขับมอเตอร์ไซค์ของเขาครับมาที่อุโมงค์ฟุตาซึมุริ หรือว่าอุโมงค์ป่าคู่แฝดเป็นอุโมงค์ที่มีความยาวกว่า 450 เมตรครับเมื่อโรฮังขับรถไปเรื่อยๆจนเกือบถึงทางออกเนี่ยก็ยังไม่เจอห้องครับแต่เมื่อเขาเอามือไปจับที่ผนังอุโมงค์ดู กลับกลายเป็นบานประตูที่เปิดเข้าไปได้ โรฮังได้เจอห้องที่เขาเห็นเมื่อตอนที่อยู่บนรถบัสแต่ว่าในห้องนี้กลับไม่มีศพผู้หญิงแล้วก็ชายปริศนาเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วครับตู้ในห้องก็ได้เปิดออกทำให้โรฮังรู้ทันทีว่าห้องนี้คือกับดัก แล้วก็มีบางอย่างที่กำลังไล่ตามเขาเป็นสแตนที่มีรูปร่างเป็นเท้าครับโรฮังก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนเท้าหรือว่าสแตนไฮเวย์สตาร์เนี่ยไล่ตามไม่ทันครับ แต่ในระหว่างที่โรฮังกำลังวิเคราะห์ความสามารถของไฮเวย์สตาร์อยู่นั้นก็มีรถบรรทุกสวนมาทำให้เขาต้องลดความเร็วเพื่อหลบรถบรรทุกครับ โรฮังก็เลยพลาดโดนไฮเวย์สตาร์โจมตีด้านโจสุเกะที่เอะใจกับคำพูดของโรฮังก็เลยมาลองดูที่อุโมงค์ครับ ทันทีที่มาถึงอุโมงค์เนี่ยโจสุเกะก็เห็นมอเตอร์ไซค์ของโรฮังพุ่งออกมา แต่กลับไม่มีตัวของโรฮังเพราะว่าโรฮังเนี่ยกำลังโดนไฮเวย์สตาร์ดูดพลังชีวิตอยู่นั่นเองโรฮังพยายามใช้เฮเวนดอร์ครับเพื่ออ่านข้อมูล และก็หาจุดอ่อนของไฮเวย์สตาร์ จนรู้ว่าห้องนั้นเนี่ยก็คือกับดัก เพื่อล่อคนที่อยากรู้ให้เข้าไปดู แล้วมันก็จะไล่ล่าไปทุกหนแห่งเหมือนหมาล่าเนื้อ เพื่อดูดเอาพลังชีวิตจากคนคนนั้นครับเฮเวนดอร์ของโรฮังก็ไม่สามารถเขียนคำสั่งบังคับไฮเวย์สตาร์ได้ครับ เพราะว่าโรฮังเนี่ยโดนดูดพลังไปเรื่อยๆ จนหมดพลังที่จะสั่งไฮเวย์สตาร์ได้โจสุเกะก็พยายามตะโกนหาโรฮังครับไฮเวย์สตาร์จึงลากตัวโรฮังเข้าไปในห้อง แล้วบอกให้โรฮังเนี่ยล่อโจสุเกะเข้ามาแล้วเขาเนี่ยจะไว้ชีวิตโรฮังแต่ว่าโรฮังก็ปฏิเสธเพราะว่าคิชิเบะโรฮังคนนี้เนี่ยมีนิสัยอยู่อย่างที่ชอบทำเป็นชีวิตจิตใจ นั่นก็คือการ say no ให้กับคนที่คิดว่าตัวเองเก่ง โรฮังก็เลยบอกให้โจสุเกะเนี่ยหนีไป แต่ว่าโจสุเกะ ก็ดันเป็นคนที่ทะนงตัวเกินกว่าที่โรฮังคิดครับ เพราะเขาคิดว่าจะอัดไอคนที่ซ่อนตัวอยู่เอง เลยเดินเข้าไปในห้องทำให้โรฮังเนี่ยโมโหโจสุเกะเข้าไปใหญ่ครับ ที่ชอบทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่เขาคิด ไฮเวย์ สตาร์พุ่งเข้าจู่โจมโจสุเกะทันที จนคิดว่าพลาดท่าเสร็จไฮเวย์ สตาร์แน่นอนแล้ว แต่ว่าโรฮังก็ใช้เฮเวนดอร์สั่งให้โจสุเกะเนี่ยพุ่งออกไปข้างหลัง ด้วยความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้โจสุเกะพุ่งออกจากอุโมงค์หนีไฮเวย์ สตาร์ได้ ระหว่างที่โจสุเกะลอยตัวออกไปนั้น โรฮังก็ได้บอกรายละเอียดของไฮเวย์ สตาร์ให้โจสุเกะรู้ครับพร้อมทั้งบอกให้หาร่างต้นของไฮเวย์ สตาร์ให้ได้ เพราะนี่คือวิธีเดียวที่จะจัดการไฮเวย์ สตาร์ครับ โจสุเกะใช้เคซี่ไดมอนด์ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของโรฮังในการหนี และใช้ในการตามหาตัวจริงของไฮเวย์ สตาร์ด้านไฮเวย์ สตาร์ก็ไล่ล่าโจสุเกะด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทำให้โจสุเกะเนี่ยต้องใช้ความเร็วที่สูงกว่านั้นในการหนี โจสุเกะทำความเร็วทิ้งห่างไฮเวย์ สตาร์ด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โจสุเกะก็เลยลองคำนวณง่ายๆครับว่า ถ้าเขาวิ่งด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไป 8 นาทีเนี่ย ไฮเวย์ สตาร์ก็จะวิ่งอยู่ในตำแหน่งที่ 6 นาทีครับ เอา 6 มาลบออกจาก 8 ก็เหลือ 2 นาที ซึ่ง 2 นาทีนี้ก็จะเป็นเวลาที่ใช้ในการขอความช่วยเหลือจากโคอิจิ ให้ช่วยตามหาตัวจริงของไฮเวย์ สตาร์เมื่อโจสุเกะเนี่ยจอดรถครับเพื่อที่จะโทรศัพท์ไปหาโคอิจิ ไฮเวย์ สตาร์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาทันที โจสุเกะก็เลยวิเคราะห์ว่าไฮเวย์ สตาร์เนี่ย จะหายตัวหรือว่าโผล่ออกมาได้อย่างอิสระ และจะจับตำแหน่งได้ด้วยการดมกลิ่นครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจอดได้แม้แต่วินาทีเดียว โจสุเกะก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องขับรถออกไป แต่ว่าพระเอกย่อมมีอุปสรรคเพราะว่าโจสุเกะเนี่ยขับไปเจอผู้หญิงกำลังเข็นเด็กทารกข้ามถนนครับ โดยที่โจสุเกะไม่สามารถลดความเร็วได้ทำให้เขาตัดสินใจใช้เคซี่ไดมอนด์ครับพังรถมอเตอร์ไซค์ในความเร็วสูง จนลอยข้ามเด็กไป แล้วก็ซ่อมรถให้กลับมาเป็นปกติ จนโจสุเกะขับไปเจอกับคนที่คุยโทรศัพท์มือถือ เขาก็เลยไปฉกมาครับ แต่ว่ารอบแรกเนี่ยดันออกแรงมากไปหน่อยก็เลยทำโทรศัพท์พัง ก็เลยไปฉกใหม่เครื่องครับ จนโทรไปขอความช่วยเหลือจากโคอิจิได้สำเร็จ โจสุเกะบอกรายละเอียดให้โคอิจิฟังครับ แล้วโคอิจิก็สามารถหาข่าวได้ในทันที โดยข่าวบอกว่าเมื่อ2วันก่อนเนี่ยมีคดีที่เกี่ยวข้องกับอุโมงค์ฟุตาซึโมริ คือแก๊งมอเตอร์ไซค์ครับ ขับรถขณะเมาเหล้า ก็เลยไปชนเข้ากับอุโมงค์เลือดท่วม อาการสาหัส ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบูโดงาโอกะ โคอิจิก็เลยคาดว่าคนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยแหละ ก็คือผู้ใช้สแตนที่ดูดสารอาหารของผู้คนมารักษาตัวเองครับ แต่ระหว่างที่กำลังวิเคราะห์สถานการณ์อยู่นั้น โจสุเกะก็เจอวิกฤตอีกครั้ง เมื่อเขาเนี่ยกำลังมุ่งหน้าสู่ทะเล ก็เลยใช้ Crazy Diamond พังกำแพงครับแล้วก็ก่ออิฐมาบังตัวเอง เป็นการซื้อเวลาไม่กี่วินาทีเพื่อหาทางหนีครับแต่ว่าพระเอกยังไงก็รอดครับผมโจสเกะเนี่ยไปเจอท่อระบายน้ำที่เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปวิ่งได้ ทำให้เขาเนี่ยหนีไฮเวย์สตาร์ได้อีกครั้งแต่วิกฤตก็ยังคงมาอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าน้ำมันของมอเตอร์ไซค์กำลังจะหมด ซึ่งปัญหานี้ก็ถือว่าจิ๊บจอยครับสำหรับโจสเกะเขาพุ่งเข้าไปหารถยนต์ที่จอดอยู่ครับแล้วใช้ Crazy Diamond ขังไฮเวย์สตาร์ให้อยู่ในรถได้สำเร็จ จากนั้นก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาน้ำมันของรถยนต์เนี่ยมาใช้ ด้านโคอิจิก็มาที่โรงพยาบาลครับเพื่อมาตามหาห้องของนักซิ่งเจ้าของสแตนไฮเวย์สตาร์ แต่ว่าพยาบาลเนี่ยกลับไม่ให้ความร่วมมือเพราะว่าคิดว่าโคอิจิเนี่ยเป็นพวกแก๊งซิ่งด้วยโคอิจิก็เลยใช้ Echo Three Feet ครับทำให้ขวดยาราคาแพงมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็กำลังจะตกลงมาพยาบาลก็เลยขอให้โคอิจิครับมาช่วยแต่โคอิจิก็บอกว่าเมื่อกี้ยังไล่เขากลับไปเลยเขาก็เลยจะกลับแล้วจนสุดท้ายพยาบาลต้องยอมบอกว่าถ้าใช่ฟุนกามิ ยูยะเนี่ยอยู่ห้อง525ให้ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น5ได้เลย ในตอนนั้นเองครับโจสเกะก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาพอดีโคอิจิก็เลยบอกให้ขึ้นไปชั้น5เลยห้อง525โจสเกะก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในลิฟต์แต่ว่าไฮเวย์สตาร์เนี่ยตามมาติดๆครับถึงแม้ว่าโจสเกะจะพยายามใช้ Crazy Diamond เพื่อปิดลิฟต์ แต่ว่าไฮเวย์สตาร์ก็จะลอดเข้ามาได้โคอิจิก็เลยใช้ Echo Three ครับช่วยยื้อเวลาให้โจสเกะแม้โจสเกะจะไปถึงห้องของยูยะได้ แต่เขาก็โดนไฮเวย์สตาร์โจมตีจนหมดสภาพยูยะก็ชมโจสเกะครับว่าเก่งมากที่แกะรอยมาถึงที่นี่ได้แต่ก็เท่านั้นแหละเพราะว่าเขาจะดูดพลังงานของโจสเกะจนหมด ยูยะที่อยู่กับสาวๆครับได้รับพลังประสาทสัมผัสมาจากไฮเวย์สตาร์ทำให้จมูกเขาดีกว่าปกติ จนได้กลิ่นความโกรธแต่ว่าสาวๆเนี่ยไม่มีใครโกรธสักคนครับนั่นเป็นเพราะว่าคนที่โกรธเนี่ย ก็คือโจสุเกะนั่นเอง อะดรีนาลีนของโจสุเกะกำลังพุ่งพล่าน ยูยะก็แปลกใจครับว่าทำไมโจสุเกะเนี่ย ที่น่าจะหมดสภาพไปแล้วแต่กลับมายืนได้อีกครั้ง นั่นเป็นเพราะว่าโจสุเกะได้รับสารอาหารจากน้ำเกลือของยูยะมาฟื้นสภาพได้นิดหน่อยครับก็เลยทำให้พอมีแรงยืนได้อีกครั้งแม้ยูยะจะใช้ไฮเวย์สตาร์โจมตีแต่สำหรับโจสุเกะที่ใช้ stand ระยะใกล้ ความเร็ว 60 กิโลเมตรของไฮเวย์สตาร์เนี่ยมันช้ามากครับ เพราะว่าเคซี่ไดมอนด์เนี่ยสามารถโจมตีด้วยความเร็วถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยูยะจนตรอกถึงกับต้องบอกว่าไอ้คนที่ทำร้ายคนเจ็บน่ะมันไม่ใช่ลูกผู้ชายหรอกโจสุเกะก็เลยรักษายูยะให้หายขาดครับ พอหายดีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนเจ็บแล้วใช่ไหมโจสุเกะก็เลยล่อซะเละเลย หลังจากนั้นยูยะยังคงรักษาตัวต่อไปในโรงพยาบาลแต่ที่น่าอิจฉาก็คือยูยะมีสาวๆมาคอยห้อมล้อมส่วนคิชิเบะโรฮังโจสุเกะก็กลับไปช่วยเอาไว้ได้ครับ แต่ว่าโรฮังก็ยังคงโกรธโจสุเกะ ที่เมินคำเตือนของเขาให้หนีไป ส่วนโคอิจิเนี่ยก็พาหมาไปเดินเล่นตามคำสั่งของแม่ จบในส่วนของเนื้อเรื่องครับมาดูกันที่ความสามารถกันหน่อยครับผมความสามารถของ Highway Star อย่างหนึ่งที่ผมคาใจมานานมากครับ ก่อนจะมาหาข้อมูลอย่างจริงจังหรือว่าก่อนจะมาทำคลิปเนี่ย ก็คือห้องลับในอุโมงค์เนี่ยเป็นความสามารถของใคร และคนที่อยู่ในห้องเนี่ยเป็นคีระจริงหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้ครับมันมีการบอกไว้ในเรื่องนะแต่เวลาที่อ่านแล้วไม่ได้เก็บรายละเอียดเนี่ยหรือว่าดูผ่านๆครับผมก็เลยอาจจะข้ามไป ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจด้วยแหละว่าจะเป็นความสามารถของใครก็ช่างมันครับ แต่พอมาอ่านครบทุกช่องทุกช็อตเนี่ยก็มั่นใจได้ว่า ห้องในอุโมงค์นี้ก็คือความสามารถอย่างหนึ่งของ Highway Star นั่นเองครับ Highway Star มีความสามารถในการสร้างห้องขึ้นมาเพื่อล่อเหยื่อให้มาติดกับ คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าห้องนี้มันอาจจะเป็นความสามารถที่ยังไม่นิ่งหรือเปล่าอาจารย์อารากิอาจจะคิดไปคิดมาอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับความสามารถของ Highway Star ก็เลยมีห้องนี้เป็น plot hole ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้เป็นห้องที่เป็นความสามารถจริงๆของ Highway Star เลยครับ ตามคอนเซปต์ของหมาล่าเนื้อเลยครับในการวางกับดักก่อน แล้วก็ไล่ล่าเหยื่อที่ติดกับโดยห้องนี้ก็จะมีความสามารถในการสร้างภาพลวงตาให้เหยื่อเนี่ย ซึ่งในขณะนั้นก็คือโรฮังเห็นภาพที่เขาเนี่ย จะต้องเข้ามาในห้องอย่างแน่นอนครับ นั่นก็หมายความว่าคนที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ย ไม่ใช่คีระตัวจริงแล้วก็ไม่มีหญิงสาวด้วย ทุกอย่างก็คือภาพลวงตาที่โรฮังเนี่ย จินตนาการขึ้นมาเองครับแต่ว่ามันอยู่ในความสามารถของ Highway Star นะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการหาตัวคีระครับ มันก็เลยเกิดภาพคีระขึ้นมาในห้อง เป็นการล่อให้เขาเข้าไปในห้องนั่นเองครับ ความสามารถอย่างต่อมาของ Highway Star ก็คือ ความสามารถในการดมกลิ่น เมื่อเหยื่อเข้ามาติดกับในห้องแล้วเนี่ย มันจะจำกลิ่นของเหยื่อแล้วก็ไล่ล่าด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ความสามารถในการดมกลิ่นนี้ยังส่งผลไปถึงร่างต้นให้ประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นเนี่ยดีขึ้นด้วยครับความสามารถอย่างต่อไปของ Highway Star ก็คือ การแยกชิ้นส่วนตัวเองครับเป็นความสามารถที่น่าหงุดหงิดพอสมควรนะ ยิ่งถ้าหากว่าเราเป็นผู้ใช้ stand แบบโจมตีเป้าหมายเดี่ยวครับ เพราะว่าเมื่อ Highway Star แยกชิ้นส่วนเป็นเท้าเนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนยิบยิบย่อยๆเยอะมากครับจะโจมตีเนี่ยมันก็ยากอย่าง Echo T Freeze เนี่ยก็สามารถทำให้หนักได้แค่ชิ้นเดียวครับแถมต่อยอะไรก็ไม่ค่อยได้ครับ แล้วมันยังสามารถเข้าไปในช่องแคบๆอย่างช่องระบายอากาศได้ด้วยเพียงแต่ว่ามันเป็น stand อัตโนมัติครับที่โจมตีระยะไกลนะ มันก็เลยอาจจะมีการโจมตีที่ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่อีกอย่างก็คือ ถ้าหากคู่ต่อสู้เข้าประชิดร่างต้นเนี่ยแล้วคู่ต่อสู้เป็นผู้ใช้ stand ระยะใกล้เนี่ย ก็เรียกว่าเตรียมแพ้ได้เลยครับ ความสามารถอย่างสุดท้ายก็คือการดูดพลังชีวิตมาฟื้นฟูให้กับร่างต้นครับเมื่อ Highway Star ดูดพลังของเหยื่อจะสามารถเห็นได้ถึงกระดูกเลยทีเดียวครับและเหยื่อก็จะอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว หากไม่สามารถหลุดจากการโจมตีของ Highway Star ได้เนี่ย มันก็จะทำให้มีสภาพปางตายในไม่กี่วินาที ยิ่งดูดพลังชีวิตจากผู้ใช้ stand ครับ ก็จะยิ่งฟื้นฟูได้ไวขึ้นเท่านั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับไฮเวย์ สตาร์แล้วก็ยูยะ เหตุการณ์ในตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากนะ มีหลายช็อตที่ทำให้รู้สึกได้เลยว่า โจสุเกะเนี่ย มันใช้ความสามารถของ Crazy Diamond ได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริง มันอาจจะมีช็อตพระเอกบ้างนะแต่ก็ไม่ได้ขัดใจอะไรครับเพราะว่ามันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ และอย่างตอนที่เอาน้ำมันรถเนี่ยมาเติมมอเตอร์ไซค์ครับถ้าเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย มันจะทำยังไงนะ หรือว่าถ้ารถคันนั้นมันติดแก๊สครับโจสุเกะไปทุบปั๊บนี่ระเบิดตุ้ม อวสานภาค 4เลยนะ มันจะกลายเป็นพระเอกที่ตายอนาถสุดๆไปเลย แต่ก็ยังดีครับที่อาจารย์อารากิแกไม่ได้คิดอะไรแผลงๆแบบเรานะ คือตอนนั้นเนี่ยรถติดแก๊สมันอาจจะยังไม่มีหรอกครับเพราะยังอยู่ในยุค 90 อยู่นะ อีกเหตุการณ์ก็คือตอนที่โรวังครับใช้เฮเวนดอร์สั่งโจสุเกะให้พุ่งถอยหลังไปด้วยความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าคิดดีๆเนี่ยโจสุเกะมันต้องพุ่งออกไปชนกำแพงอุโมงค์สิแต่นี่มันกลับพุ่งเลี้ยวออกนอกอุโมงค์ไปเฉยเลยอ้าวก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ